เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ้อมเต้นกันนะคะ เอาเป็นว่าสนุก ชิลๆ
พยายามจะเปิดหนังสือมากมายเพื่อเข้าใจความหมายว่าคำว่ารักมันคืออะไรยิ่งคนยิ่งท้าทายก็อยากจะรู้คำตอบที่ซ่อนอยู่ตอนท้ายที่ใครเขายิ้มร้องไห้มันมาจากไหน กันอาจเป็นเพราะรักมันเกินเข้าใจเธอน่ารักแต่ไม่กล้าเข้าไปทักแค่เอื้อมมือแต่ทำไมมันไกลนะใครว่าเธอทำอะไรกับใจฉันโปรดช่วยสอนให้ฉันบ้างได้ไหมก็ฉันไม่รู้ว่าต้องเรียนกับใครถ้าเรียนกับเธอนั้นหน่วยกิตเท่าไรลองนึกสักห้าตัวในวิชาหัวใจฉันได้รู้ว่าคำว่ารักมันคืออะไร
รักคืออะไร
และครั้งก็คิดเป็นคอสและคิดเท่าไร
ก็เท่าไร
ฉันได้รู้ว่าคำว่ารักนั้นคืออะไร สักอาทิตย์ละครั้งก็คิดเป็นคอสและคิดเท่าไร เราควรจะเริ่มเรียนรู้โดยการเดินควงแขนเมื่อเราแค่ทำอะไรก็ได้ที่ใครก็เรียกกันว่าแฟนคอยหยอกและล้อจูงมือหรือพาไปดูหนังคอยบอกรักฉันตอนเข้านอนและเล่านิทานให้ฉันฟังอย่าเพิ่งไปคิดว่านี่คือ innocent ใครใครก็บอกอะไรวันนี้
เอ้า ยะ
สักนิดยิ่งพูดก็ยิ่งอายทำได้เพียงแค่คิดไม่ต้องหวังที่มากมายจะเสลยติดทุกคืนฉันเฝ้าฝันว่าต้องมีแฟนอย่างเธอชีวิตฉันคงไม่มีวันเหมือนอย่างเดิมที่เคยขาดหายมีเธอมาช่วยเติมเดินเคียงกันและกันจูงมือและก้าวสอนให้ฉันได้รู้ว่าคำว่ารักนั้นคืออะไร
คืออะไร
และครั้งก็คิดเป็นคอสและคิดเท่า
เอาเท่าไร
สอนให้ฉันได้รู้ว่าคำว่ารักนั้นคืออะไร สักอาทิตย์ละครั้งก็คิดเป็นคอสและคิดเท่าไร
คืออะไร คิดเท่าไร
ได้รู้ว่าคำว่ารักนั้นคืออะไร สักอาทิตย์ละครั้งก็คิดเป็นคอสและคิดเท่าไร จึงสอนให้ฉันได้รู้ว่าคำว่ารักนั้นคืออะไร สักอาทิตย์ละครั้งและคิดเป็นคอสและคิดเท่าไร ช่วยสอนให้ฉันได้รู้ว่าคำว่ารักนั้นคืออะไร สักอาทิตย์ละครั้งและคิดเป็นคอสและคิดเท่าไร คิดเป็นคิดเดียว
โห เล่นเอาเหนื่อยเลยนะคะ เขาบอกว่าการที่ เราออกกำลังกายคนละวันละ30วิไม่ใช่สิ30นาที มันจะช่วยเบิร์นไขมันในร่างกาย แล้วก็ในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะบ่อย ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว เราจะมาเต้นกันใหม่ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายดูแลสุขภาพด้วยค่ะชิวๆ